สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูแกงโฮะครับ เป็นเมนูของทางภาคเหนือนะครับ อีกหนึ่งเมนูต่อยอดจากแกงฮังเลนะครับทำตามได้ไม่ยาก และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วันนี้ผมได้ไปเดินซื้อผักที่ตลาดนะครับ ก็มาเจอร้านอาหารเหนือนะฮะก็เลยได้แกงฮังเลมาอยู่ที่1ถุงนะครับ1ถุงก็60 บาทครับ ต่อไปก็จะเป็นผักในแกงนะครับ ก็จะมีหน่อไม้ส้มแล้วก็หน่อไม้สีเหลืองนะครับ แล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาว ตามด้วยมะเขือเปราะนะครับ ก็หั่นแล้วก็แช่น้ำเพื่อไม่ให้มันดำนะครับ ผักโรยนะครับ ก็จะมีใบชะพูแล้วก็ชะอมนะครับ ตามด้วยวุ้นเส้นครับ วุ้นเส้นก็เป็นวุ้นเส้นแห้งที่นำมาแช่น้ำนะครับ แล้วก็จะเพิ่มพริกแกงนะครับ เป็นพริกแกงเผ็ดผมใช้ที่2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้นะครับ โอเคครับ เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปลงมือทำกันได้เลย อันดับแรกเราก็จะมาผัดพริกแกงให้หอมก่อนครับ ก็ใส่พริกแกงลงไปนะครับ แล้วก็ติดแก๊สใช้ระดับไฟอ่อนค่อนไปกลาง ผัดให้พริกแกงของเราหอมเลยครับ ขั้นตอนการผัดพริกแกงผมก็จะใส่เป็นตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดลงไปด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับพริกแกงนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนพริกแกงของเราหอมได้ที่เลยนะฮะขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่เป็น แกงฮังเลนะครับ ใส่แกงฮังเลลงไปในขั้นตอนนี้ครับ เราก็จะตักในส่วนของหมูนะครับ ผมก็จะ กะไปนะครับ แต่จริงๆก็ใส่หมดไปเลยนะครับ ด้วยความที่น้ำแกงก็ไม่ได้เยอะนะครับ อันนี้ผมก็จะค่อยๆเติมนะ ทีแรกเราทำแล้วกลัวน้ำมันจะเยอะจนเกินไป นะครับ แต่พอผัดไปนะครับ สุดท้ายแล้วต้องใส่หมดนะครับ ก็ใส่ ให้หมดเลยเนาะ1ถุงก็จะพอดีกับที่ผมทำในวันนี้เนาะ แล้วก็ใส่เป็น ผักที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็จะเหลือแค่ใบชะพูกับชะอมนะครับ จากนั้นเราก็จะผัดให้ผักของเราสุกก่อนนะครับ เราก็จะคอยดูว่าควรเติมน้ำมากน้อยแค่ไหน น้ำเยอะเกินไปไหมหรือน้ำน้อยเกินไปนะครับ เราก็จะผัดให้ผักเราสุกก่อน นะครับ แล้วก็ ในส่วนของหน่อไม้นะครับ ถ้าซื้อมาเนี่ยต้องล้างให้สะอาดด้วยนะครับ ผมก็ล้าง 3-4 น้ำเลย ใช้มือขยำขยำเพื่อให้มันสะอาดด้วยนะครับ หรือว่าบางคนก็จะเป็น ต้มก็ได้ เอาไปต้มก่อนสัก1รอบนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ น้ำก็จะแห้งลงเนาะ ผมก็จะเติมน้ำเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ สักเล็กน้อย จากนั้นก็ปรุงรสชาติครับ ผมก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป1ช้อนโต๊ะนะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆชิมก่อนด้วยนะครับ ชิมก่อนปรุง อันนี้ก็จะมี ความหวานปลาแรมมานิดนึงแล้วนะครับ แล้วก็จะมีกลมกล่อมจากน้ำของแกงโฮะ แล้วผมก็จะเพิ่มความกลมกล่อมเข้าไปอีกด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ก็จะทำให้รสชาติมันโอเคมากยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ผัดจนทุกอย่างเข้าเครื่องแล้วก็ลงตัวเรียบร้อย แล้วก็ใส่เป็นวุ้นเส้นลงไปนะครับ แล้วก็ผัดให้วุ้นเส้นสุกก่อนครับ เดี๋ยวจะขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็เตรียม ใบชะพูที่เราหั่นซอยไว้ แล้วก็ ชะอมนะครับ ที่เราเด็ดเตรียมไว้นะครับ เตรียมใส่ลงมาได้เลย วุ้นเส้นสุกดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยผัก ในขั้นตอนสุดท้ายครับ เราก็จะผัดแค่ ใบ ชะพูสลดลงนะครับ แล้วก็ ชะอมเนี่ยส่งกลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะ บอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยครับเพื่อนๆ ใครอยากเพิ่มเนื้อสัตว์เข้าไปอีกนะครับ ก็ได้ แต่ว่าอันนี้ก็จะได้เนื้อสัตว์จากแกงฮกอยู่แล้ว ก็จะเป็นสามชั้นตุ๋นนะครับ นิ่มกำลังดีเลยครับ อร่อยมากๆ ปิดแก๊สแล้วเราก็ไปตักใส่จานกันครับ ก็ตักใส่จานให้สวยงามนะครับ สำหรับแกงโฮะเนี่ยก็จะเป็นของแกงทางภาคเหนือเนาะ ก็จะนิยมกินกับข้าวเหนียวนะครับ หรือกินกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้เลย อีกอย่างหนึ่งนะครับ บางท่านก็จะชอบทานคู่กับ แคบหมูนะครับ ใครมีแคบหมูก็ใส่เข้ามาได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูแกงโฮะครับทำได้ไม่ยากเลยครับเพื่อนๆ ก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ